Bangkok River Festival สองพันยี่สิบเอ็ด เทศกาลสายน้ำแห่งวัฒนธรรมไทยครั้งที่ เจ็ด เป็นงานลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดจากความร่วมมือของภาครัฐและเอกชน ประเพณีลอยกระทงถือเป็นประเพณีที่ดีงามของชาวไทยมาช้านาน ซึ่งการลอยกระทงเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา ในปีนี้วันลอยกระทงตรงกับวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงอยากจะขอชวนทุกคนมาร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงที่ทรงคุณค่าไปด้วยกัน เชิญมาเที่ยวงาน Bangkok River Festival สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งงานจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้คอนเซปต์ท่าน้ำร่วมสมัยกับวันเพ็ญเย็นใจ ชวนทุกคนมาลอยกระทงกับ แปด ท่าน้ำร่วมสมัยณริมสายน้ำเจ้าพระยา ด้วยความร่วมมือกันของ แปด ท่าน้ำได้แก่ ท่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ท่ามหาราช ท่าวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ท่าวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร ท่าวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร ท่าวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร ท่าไอคอนสยาม และท่าเอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ไม่เพียงจะได้ลอยกระทงตามประเพณีเสริมดวงเท่านั้น แต่ยังได้เพลิดเพลินไปกับการเดินทางตามสายน้ำเจ้าพระยา มีโอกาสได้ลอยประทีปบูชาสร้างสิริมงคล รวมถึงทำบุญยามค่ำคืน โดยวัดและสถานที่สำคัญทางศาสนา พร้อมใจกันเปิดโปรดให้ศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธา ได้เดินทางล่องตามสายน้ำมาร่วมทำบุญกุศลในช่วงเวลาพิเศษแบบนี้สำหรับผมวันนี้ไม่รู้ว่าโชคดีหรือบังเอิญ ที่ได้เดินทางไปวัดโพธิ์ทำให้พบกับงาน Bangkok River Festival Thailand สำหรับที่วัดโพธิ์เปิดให้สักการะพระพุทธไสยาสน์และจุดประทีปรอยพระพุทธบาทจำลอง เพื่อสร้างมงคลร่มเย็นเป็นสุขให้ชีวิต พร้อมลอยประทีปเทียนหอม และร่วมชมนิทรรศการ นอกจากนี้ยังมีการแสดงดนตรีไทยจากสถานศึกษาในชุมชน และการออกร้านจากชุมชนรอบวัดโพธิ์ รวมถึงทั้งยังมีอุโมงค์ถ่ายรูปสุขสันต์วันเพ็ญเย็นใจ ผ้าขาวม้าไทยสดใสเย็นใจวันเพ็ญ มีเรือชัตเทิลโบ๊ทบริการฟรีในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่มในแต่ละท่าน้ำ เชิญใช้บริการกันได้นะครับ หากมีคำแนะนำหรือติชมก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของลุงหมึกดำนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ